วันนี้หมอพรจะชวนคุณพ่อคุณแม่รู้จักกับการพูดไม่คล่องค่ะ หรือว่าที่เราเรียกว่า developmental disfluency ค่ะ การพูดไม่คล่องนะคะ จะเกิดขึ้นได้เวลาเด็กพูดซ้ำพูดย้ำนะคะ ซึ่งพบบ่อยมากเลยนะคะ ประมาณ 85% ในเด็กวัย 2-6 ปีค่ะ ถามว่าเหตุผลขึ้นจากอะไรนะคะ อันนี้ไม่ชัดเจนค่ะ เรายังไม่แน่ใจนะคะ แต่ที่เรารู้นะคือการพูดนะคะ คือการประสานกันนะคะของความตั้งใจที่จะสื่อสารผ่านภาษานะคะ แล้วก็ต้องประสานกันกับกล้ามเนื้อตรงปากนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้การประสานกันอาจจะไม่ดีพอ หรือว่าลูกเรามีความคิดเยอะแยะอยากพูดนั่นพูดนี่นะคะ แต่มาสั่งที่ปากไม่ทันนะคะ พูดง่ายๆว่าหัวมีในสมองเนี่ยมีอะไรเต็มไปหมดนะคะ แต่พูดไม่ทันนะคะ ถามว่าจะเกิดขึ้นยังไงได้บ้าง เช่นนะคะ การพูดย้ำพูดซ้ำนะคะ หรือว่าหยุดหายใจนานๆนะคะ หรือว่าบางทีก็อาจจะพูดผิดแล้วต้องลองพูดใหม่นะคะ หรือว่าพูดผิดจังหวะผิดเวลานะคะ เช่นอะไรนะคะ เด็กอาจจะพูดว่าน้องกินข้าวนะคะ หรือว่าอาจจะเพิ่มคำนะคะ เช่นน้องกิน ข้าวนะคะ หรือว่าจะมีว่าน้อง กินข้าวนะคะ หรือบางทีบอกพ่อเอ้ย น้องกินข้าวนะคะ หรือว่าบางคำอาจจะเน้นว่าน้องกินข้าวนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เด็กส่วนใหญ่ที่ มีภาวะการพูดไม่คล่องนะคะ อาการเหล่านี้จะหายไปเองค่ะ ถ้าเราไม่ไป ทำให้เด็กสนใจส่วนนี้เยอะเกินไปนะคะ ถามว่าเมื่อไหร่เราถึงจะต้องเจอนักฝึกพูดหรือเจอแพทย์นะคะ ถ้าเกิดมีการ พูดเหมือนคล้ายๆพูดติดอ่างพูดซ้ำเนี่ยนะคะหลายคำติดกัน เช่นน้องน้องกิน ข้าวนะคะ อันนี้เป็น3คำใน1ประโยคเนาะที่มันติดกันเยอะๆนะคะ ก็ดูว่าอันนี้น่าเป็นห่วงนะคะ อีกอย่างถ้าเกิดเด็กหลีกเลี่ยงนะคะ การเข้าสังคมหรือการสื่อสารโดยการพูดนะคะ หรือว่ามีการตีตัวเองนะคะ หรือกระพริบตาบ่อยๆนะคะ อีกอย่างหนึ่งคือถ้าเกร็งมากนะคะ หรือรู้สึกไม่ค่อยสบายตัวเวลาพูดอะไรต่างๆนานานะคะ ในบางครั้งเราจะไปเจอกุมารแพทย์ก่อน ถ้าเกิดคุณหมอเนี่ยสงสัยหรือเป็นห่วงนะคะ ว่า เด็กอาจจะมี สาเหตุอื่นๆนะคะ ในที่เขาพูดไม่คล่องนะคะ อาจจะส่งไปที่นักฝึกพูดได้เช่นกันนะคะ ถามว่าแล้วเราจะจัดการยังไงนะคะ ในฐานะผู้ปกครองนะคะ เบื้องต้นนะคะ เราก็อาจจะพูดให้ช้าลงนะคะ และพอเราพูดเสร็จแล้วนะคะ เราเป็นตัวอย่างที่ดีและเงียบเพื่อจะฟังค่ะนะคะ รอให้เด็กพูดกลับค่ะ จะต้องถามลดลงนะคะ เพื่อจะทำให้เด็กไม่รู้สึกกดดันที่จะพูดค่ะ เวลาพูดว่าคุยกับเด็กอยู่นะคะ ให้เราตั้งใจฟังอย่างใจจดใจจ่อนะคะ ว่าเขาต้องการจะพูดอะไรนะคะ อย่าแย่งซีนนะคะ แย่งซีนคือยังไงนะคะ สมมุติลูกอยากจะพูดเรื่องนี้ เราก็อ๋อตื่นเต้นมาก เราก็พูด ย้อนไปนะคะ จน ลูกเลยไม่ได้พูดสิ่งที่ตัวเองอยากพูดนะคะ บางครั้งนะคะ ลูกอาจจะเจอคำที่ยากๆนะคะ เช่นคำว่าวิริศมารานะคะ ซึ่งยากมากเลย เราอาจจะช่วยตอบกลับและเสริมแรงนะคะ บอกโอ้คำนั้นเป็นคำที่พูดยากมากเลย แต่ลูกก็พูดได้ดีมากเลยค่ะนะคะ ก็บอกเขาได้นะคะ และสุดท้ายอยากให้คุณพ่อคุณแม่หาเวลานะคะ เล็กๆน้อยๆประมาณ 5-15 นาทีนะคะ ที่จะเล่นกับลูกค่ะ เพราะผ่านการเล่นเราสามารถจะ เป็นโมเดลนะคะ หรือว่าเป็นแบบอย่างให้ลูกๆเราเห็นการคุยการสนทนา โดยที่ไม่ต้องมีภาวะตึงเครียดหรือไปถามอะไรเขาเยอะนะคะ แล้วก็ได้เล่นด้วยกันได้คุยกัน เด็กก็จะสามารถได้ฝึกการคุยไปในตัวนะคะ อย่าลืมนะคะ เราจะไม่ไปแก้ไขเขาเยอะเกินไป ถ้าคุณพ่อคุณแม่รู้สึกว่าคำไหนออกมาไม่ชัดหรือไม่คล่อง คุณพ่อคุณแม่อาจจะพูดเนียนๆนะคะ หมายถึงว่า สมมติว่าลูกเราบอกว่าอยากกินส้มนะคะ เราก็อาจจะพูดไปว่า อ๋อ ลูกอยากกินส้ม แล้วจะไปเอาส้มที่ไหนคะ พูดเหมือนว่ามันเป็นการ สื่อสารธรรมดาทั่วไป เพื่อให้เด็กไม่รู้สึกกดดันนะคะ แล้วพบกันอีกครั้งนะคะ ในช่วงพบหมอพัฒนาการ @เพจตลาดนัดครอบครัวค่ะ สวัสดีค่ะ